สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับอัปเดต War Tycoon อีกเช่นเคยนะฮะทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำ F-117 Nighthawk นะครับทุกคนลำนี้เลยนะ ก็ก่อนจะไปเริ่มนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนโอเคแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ quest นะครับบอกว่าให้เรานะครับทิ้ง bomb ใส่ผู้เล่นนะครับ50 คนนะฮะทุกคนให้ kill นะครับคน 50 คนนะฮะด้วยระเบิดนะครับระเบิดก็คือระเบิดจากเครื่องบินนะฮะทุกคน ระเบิดในเครื่องบินก็จะมี ไม่กี่ลำนะฮะทุกคนก็จะมีลำนี้นะฮะทุกคนก็จะเป็นเครื่องบินสงครามโลกนะ ก็จะมี1ลูกนะทุกคนแล้วก็ B29 นะอันนี้ก็มีหลายลูกนะทุกคนซึ่งผมก็ลองขับแล้วมันก็จะทิ้งยากนิดหนึ่งนะทุกคนก็ผมแนะนำให้ใช้เป็น ผมแนะนำให้ใช้เป็น F18 นะทุกคน F18 นะเพราะว่าผมลองแล้วนะทุกคนมันใช้ง่ายมากนะทุกคนแล้วก็ A10 ก็ได้นะทุกคนมันจะมี4ลูกนะทุกคน แล้วหรือไม่จะใช้2ลำนี้นะแต่ลูกระเบิดจะน้อยนะครับทุกคนแล้วแต่เลยนะทุกคนผมก็มีเครื่องบินเติมนะก็จะมี4ลูกนะอันนี้ง่ายสุดแล้วนะทุกคนแต่ก็ต้องเติมนะทุกคนผมก็แนะนำให้ใช้เป็น F18 นะฮะทุกคน F18 นะก็สำหรับผมก็จะเป็น F18 ลำนี้นะเพราะว่าผมถนัด ไม่รู้สิผมลองใช้ A10 แล้วมันไม่ค่อย จะโดนเท่าไหร่นะแต่ลำนี้ผมจะโดนซะส่วนมากนะอันนี้ผมก็จะไปหารหัสหลักรหัสรองผมนะทุกคนรหัสไก่นะฮะผมก็ฟาร์มกับรหัสไก่นะใครไม่รู้วิธีก็ใช้มือถือนะครับเป็นรหัสไก่ก็ได้นะหรือก็ทำกับเพื่อนก็ได้นะครับทุกคน อันนี้ผมปรับภาพต่ำ มันก็เลย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยว โอเค แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งมันอาจจะแหลกนิดหน่อยนะไม่นิดแล้วแหละ นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งละ นี่ทิ้งไปเลยอันนี้โดนนี่เรียบร้อยนะแบบนี้เลยเฮ้ยมีคนมายุ่ง ผมกำลังฟาร์มอยู่นะทุกคน <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะทิ้งระเบิดนะให้โดนคนในเซิร์ฟนะทุกคน นะผมก็จะใช้เป็นรหัสไก่นะ อันนี้คือมีคนมาเสือกนะทุกคนแป๊บนึง คนกำลังฟาร์ม โอ้โห อะไรเนี่ย มายุ่งอะไรเนี่ย <laughs> โอเคผมเหลืออีก quest สุดท้ายละ ก็หาเซิร์ฟคนน้อยๆนะทุกคน หาเซิร์ฟคนน้อยๆ เดี๋ยวผมลองใช้ A10 ให้ดูแล้วกันนะฮะทุกคน ว่ามันยากยังไงนะเมื่อกี้ F18 คือนัดเดียวจอดนะแต่มาดู A10 นะฮะทุกคน A10 ทุกคนมาดูนะ ผมคือแบบ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเคทุกคนมา quest คนสุดท้าย ผมก็จะได้เป็นเครื่องบิน Nighthawk นะครับ 2ลูกเลยเผื่อไม่โดน ไม่โดนเห็นปะมันโดนนะแต่ไม่ตายนะทุกคน มันเหมือนไม่แรงอ่ะทุกคนผมก็เลยไม่ใช้ A10 นะทุกคน มันโดนนะแต่ไม่แรงเท่าไหร่ระเบิด เหมือนเป็นระเบิดแบบ ต่อต้านรถถังมากกว่านะผมก็ไม่รู้นะ ลองอีกรอบนะ ถ้าเป็น F18 คือโดนปุ๊บตายเลย เนี่ยเห็นไหมรอบสองก็ยังไม่ตายทุกคน มันไม่แรงอ่ะทุกคน ไม่รู้นะความรู้สึกผม ก็ดูตามคลิปเอามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็ใช้เป็น F18 แล้วกันนะทุกคน แนะนำเป็น F18 นะ อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายลูกสุดท้ายด้วยถ้าไม่ตายก็ ไป เนี่ย <laughs> โอ้โห ยังไม่ตายอีกทุกคน4ลูกนะทุกคน รหัสคือแบบเหลือ รหัสไก่ผมคือเหลือแบบ มิดหลอดแล้วนะทุกคนเกือบตายแต่ก็ไม่ตายนะ4ลูกนะทุกคน นะ โอเคผม reload เสร็จแล้วนะมาลองดู อันนี้ก็คือแบบ5ลูกเลยมั้งกว่าจะตาย เฮ้ย โอ้โหเลือดเพิ่มนะทุกคนระหว่าง reload นะ รหัสไก่คือผมเลือดเพิ่มนะ อันนี้ไม่ใส่ชุดเกราะด้วยนะ ผมบอกแล้วนะครับ F18 ดีสุดดีสุดนะครับ มีจอๆเลย โอเคกว่าจะได้ โอเคก็ได้แล้วนะครับทุกคน F-117 Nighthawk นะครับทุกคนเรากลับบ้านไปเลยนะฮะ ได้แล้วก็กลับบ้านไปเลย โอเค มา เอ้ยลืมนะต้องซื้อนี่ครับ F-117 Nighthawk นะครับราคา2ล้านนะครับ เหยียบเลยนะโอเคอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะนี่ไงทุกคน F-117 Nighthawk นะครับทุกคน เป็นลูกระเบิด2ลูกนะครับเป็นแบบ เลเซอร์นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นนำวิถีเรืออะไรนะทุกคนแล้วก็มีเหมือนเป็นโหมดพรางตัวหรือเปล่านะทุกคน ไม่รู้นะน่าจะเป็นแบบล็อกเป้าไม่ได้นะทุกคนถ้าเราเปิดโหมดนี้นะ มีของในการเสกนะครับ นั่งได้1คนนะครับอันนี้ก็ stack นะฮะก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเสกกันเลยนะฮะ นี่ทุกคนสีดำล้วนนะฮะ Nighthawk Nighthawk โอเคก็จะแบบนี้เลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะก็ เหมือนของจริงไหมทุกคนก็ลองดูนะครับ โอเคมี3ปุ่มให้กดนะครับมีปุ่มยิงนะครับแล้วก็ปุ่มพรางตัวนะครับแล้วก็ กด X นะครับดีดตัวนะฮะโอเคเดี๋ยวเราบินกันเลยนะฮะ บินกันบินกัน โอเค เอ้ย เหมือนว่า ไอตรงที่เป็น ที่ทิ้งระเบิดน่ะ มันไม่เหมือนกับลำอื่นๆนะ ที่เป็นแบบ เป้าแบบไม่เหมือนกันน่ะ เป้าสีเขียว อันนี้เป็นเป้าสีขาวนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาลอง โหมดพรางตัวกันก่อนนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าพรางตัวยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่บ้านที่มีแบบ ป้องกันนะครับ โอเค กดทีนะฮะในการใช้นะครับ กดแล้วเอ้ย เป็นแบบโล่นะฮะ นี่นะ นี่ทุกคน บ้านที่มี ป้อมปืนนะฮะ ป้อมปืน อ๋อ เหมือนจะ ไม่ยิงนะทุกคน เหมือนจะไม่ยิงนะ เฮ้ย มันเป็นโหมดไอ้นี่เอง เดี๋ยวลองให้เครื่องบินนะ เครื่องบินไอ้นี้ โอ้ อันนี้ยิง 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 เครื่องบินนี้ยิงฮะทุกคน มันยิงอัตโนมัติให้นะ ไอ้เครื่องบินลำนี้นะ ไอ้ป้อม ไอ้ปืนกลนะ หมดทั้งตัวหมดแล้วนะทุกคน แป๊บเดียวเอง แล้วก็ระเบิด ลูกระเบิดนะ มันเป็นแบบเลเซอร์นำวิถีอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่านำวิถียังไงนะ เดี๋ยวเรามาลองทิ้งกันนะฮะ ผมจะลองทิ้งที่บ้านผมแล้วกันนะ บ้านโลดเติมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในนะฮะ นี่ภายใน โอ้ มองไม่เห็น ผมจะทิ้งระเบิด มันล็อกเป้ายังไง เลเซอร์ยังไง ทิ้งละ ทิ้งแล้วอะ ประมาณนี้ทุกคน เอ้ย ผมโดนยิงทุกคน โอ้โห โดนเครื่องบินใบพัดยิง <laughs> เครื่องบินรุ่นโบราณ โอ้โห เทคโนโลยีไม่พอนะ มันไม่ใช่เครื่องบินต่อสู้นะ มันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนะทุกคน โอเคก็ ประมาณนี้ดีกว่านะครับทุกคน ใครที่อยากลองก็ไปลองดูนะผม ไม่รู้ว่าจะลองยังไงนะเพราะ มันเหมือนเป็นระเบิดทั่วไปหรือเปล่านะ เหมือนเขายังใส่ระบบยังไม่ใส่มานะ ระบบอะไรก็ไม่รู้นะ เลเซอร์นะครับ ไม่รู้ใช้ยังไง โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนกับ F-117 Nighthawk นะครับทุกคนก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์กระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคน ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บายนะฮะ